มีเรื่องในแวดวงบันเทิงอีกสักเรื่องหนึ่งนะครับ
โอ้โห
เป็นเรื่องเกี่ยวกับน้องใบเตยคุณกนกคงจะรู้จักน้องใบเตย
โอ้ยคุณธีระก็รู้จักเขารู้จักกันทั้งประเทศใบเตยอาสยาม้
น องใบเตยอาสยาม
โอ้โห
นี่ฮะน้องใบเตยอาสยามเนี่ยก่อนหน้านี้มีข่าวว่าน้องคนนี้นะฮะจะไปเป็นทูตวัฒนธรรมของกระทรวงวัฒนธรรม
อืม
แล้วก็จะไปเผยแพร่วัฒนธรรมของไทย ที่สหรัฐอเมริกานะฮะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ปรากฏว่า วันนี้เนี่ยนะครับทางคุณสนธยาคุณปลื้มเนี่ยนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมต้องออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับเพราะว่ากำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกของโซเชียลมีเดียอย่างรุนแรงนะฮะถึงความไม่เหมาะสมถ้าหากว่าน้องใบเตยเนี่ยนะฮะจะไปเป็นทูตวัฒนธรรม
อืม เออ
เพราะว่าคุณใบเตยเองก่อนหน้านี้ก็ได้รับฉายาจากนักข่าวบันเทิงว่า
ทำไม
สั้นเสมอหู
โอ้โหเป็นฉายาที่แสบมาก
คุณกนกก็คงพอจะเข้าใจ
ใช่ผมอยากจะอธิบายแต่มันอธิบายไม่ได้
ไม่ต้องอธิบายนะ
สั้นเสมอหูเธอคือเธอชอบนุ่งสั้น และคำว่าสั้นเสมอหูเนี่ยมันแบบ
เอ๊ะทำไมไปหูอ่ะ
มันนั่นสิมันผมอยากอธิบายคุณธีระฮะ
ไม่ต้องอธิบาย
ผมอยากอธิบายแต่เราต้องให้ขึ้นเรทรายการเป็นแบบ18บวก เรทรายการข่าวเราเนี่ย
นี่นะฮะแล้วก็คุณสนธยาก็บอกว่ากระทรวงวัฒนธรรมไม่ได้มีการแต่งตั้งใบเตยอาสยามเป็นทูตวัฒนธรรมนะครับแล้วก็เชื่อว่า อาจจะมีคนเขียนไปเองหรือว่าเข้าใจผิดนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย คือมีข่าวว่าทาง คุณใบเตยเนี่ยนะฮะไปพูดว่าตัวเองเนี่ยไปเป็นทูตทางวัฒนธรรมให้กับประเทศไทยแล้วก็ เป็นตำแหน่งเดียวกับที่คุณแพนเค้ก เคยเป็นทูตมาก่อนหน้านี้แต่ว่าปีนี้เนี่ยตัวเองได้รับเลือก ให้เป็นทูตทางวัฒนธรรมนะฮะก็จะเดินทางไปโชว์ตัวที่สหรัฐในเดือนเมษายน นะฮะ
อืม
คนเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะดวยถ้อยคำด้วยภาษาที่ค่อนข้างจะรุนแรงก็อย่างเช่นว่า
ทำไม้
คุณใบเตยเป็นคนที่แต่งตัวแบบนี้เนี่ยจะไปเป็นทูต
อืม
จะเอาอะไรไปขายเขาจะเอาอะไรไปโชว์เขาแบบนี้จะไม่เสื่อมเสียชื่อเสียงเหรอนะ
อืม
ที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะ ใบเตยอาสยามเนี่ยนะฮะก็ต้องมีการ แถลงข่าวนะฮะมีข่าวประชาสัมพันธ์ส่งไปถึงกองบรรณาธิการข่าวบันเทิงนะครับว่า หนูต้องขอโทษด้วยนะคะสำหรับคำสัมภาษณ์ที่คลาดเคลื่อน ไปเกี่ยวกับเรื่องของการไปเป็นทูตวัฒนธรรมไปโชว์การแสดงต่างประเทศ ซึ่งเป็นการเข้าใจผิดค่ะ ที่จริงแล้วก็คือใบเตยได้เป็นตัวแทนของค่ายเพลงอาสยามไปโชว์วัฒนธรรมการแสดงที่ประเทศสหรัฐอเมริกาช่วงเดือนเมษายนนี้และได้ไปโชว์การแสดงที่ประเทศสิงคโปร์ในเดือนเดียวกันด้วย ตรงจุดนี้เป็นการให้ข้อมูลที่คลาดเคลื่อนไปใบเตยต้องกราบขอโทษผู้ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนด้วยนะคะ นี่ฮะก็เป็นข่าว ทาง ประชาสัมพันธ์แล้วก็ส่งไปให้กับนักข่าวบันเทิง นะฮะ
เออ
ก็คือเป็นความเข้าใจผิดของคุณใบเตยเองคือคุณใบเตยเนี่ยไปในฐานะเป็นนักร้องของค่ายเพลงอาสยาม
อืมอืม
ไม่ใช่ไปเป็นตัวแทนทูตวัฒนธรรมของไทย
อืม
นะฮะ
เหมือนกับเธอ ไปโชว์วัฒนธรรมการแสดงใช่ไหม
เออใช่
แต่เธอไปติดคำว่าทูตวัฒนธรรมอะไรเนี่ย
ใช่ใช่
เหมือนเธอพูดไปเองใช่ไหม
ใช่ฮะ
ซึ่งคำว่าทูตวัฒนธรรมเนี่ยมันโอ้โห
โอ้โหมัน เหมือนกับตัวแทนของประเทศอะ
ใช่ฮะ
แต่นี่คือไปโชว์ในนามของนักร้องของอาสยาม
แล้วก็ ดูโอ้โห มัน สั้นเสมอหูจริงๆแต่มันมีอีกจุดหนึ่งนะฮะที่ก็วันนี้มีคนทวิตว่ามีคนโพสต์ว่าก็คือที่เธอไปเล่นละครน้องเมียนะฮะ
ทำไมฮะ อืม
แล้วมันก็มีฉากก็เป็นฉากในละครอ่ะแต่มันก็ คนนี้แหละฮะคุณธีระ
อ๋อนี่แหละฮะ
คุณใบเตยนี่แหละฮะก็
ไปว่าเขาทำไมเพราะอะไร
เขาในมือขวาเนี่ยเขาถือ
ถืออะไรฮะ
คุณประหลัดขิก
<laughs> คุณประหลัดถือคุณประหลัดขิกอยู่อ๋อ
คุณ <laughs> ถือคุณประหลัด กำลังถูไถ นะฮะ
ตามเนื้อตัว
ตามนะฮะใช่ตามเนื้อตัวที่หน้าอกอ่ะ
เออ อืมอืมอืม
นี่ฮะ คนก็เลยมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ด้วยบอกนี่เหรอคนที่แสดงแบบนี้นี่เหรอจะไปเป็นทูตวัฒนธรรม
อ๋อ อืมอืมอืม
จะมา โดนไปด้วย
อ๋อ แต่นี่เป็นบทบาทในหนัง
ในหนังไม่ใช่ชีวิตจริงของเธอ
ในละคร เออในละคร
เพียงแต่ว่าแบบโอ้โหกระแสวิพากษ์วิจารณ์มันแรงมากคือวันนี้เนี่ย นี่อะไรเนี่ยเผ็ด
ฮะ
นี่เผ็ดหรืออะไรทำไมต้องอ้าปาก
สูดอากาศหายใจ
ใช่สงสัยห้องนี้มันไม่ได้เปิดแอร์ห้องนั้นน่ะ ก็วันนี้ใบเตยอาสยามยังโชคดีนะที่มีเรื่องของเหนือเมฆ2นะ
ถ้าไม่มีเหนือเมฆสองแล้วก็
ถ้าไม่มีเหนือเมฆ2เนี่ยใบเตยเต็มๆใบเตยวันนี้เต็มๆนะฮะวันนี้เนี่ยผมว่าในอินเทอร์เน็ตในโลกไซเบอร์เนี่ยผมว่าโอ้โห 80-90% เนี่ยไปพูดเรื่องเหนือเมฆ2เยอะ
ใช่ใช่
นะฮะ ทางนี้ก็เลยโดนไปนิดหน่อยแต่นิดหน่อยกันนั้นก็ยังโอ้โหกระหึ่ม
แรงนะเพราะว่าบางคนเขาใช้คำพูดแรง
แรงมาก
แรงมากนะฮะ
นี่ฮะ งานเข้าเลย
งานเข้า
กระทรวงวัฒนธรรมนะฮะ
ก็ใบเตยเองหลังจากนี้ไปก็ต้องระวังเรื่องการพูดนะฮะการใช้คำเนี่ยต้องโอ้โหสอบถามจากทางค่ายดีกว่า ไปโชว์ไปแสดงไปร้องเพลงเนี่ยในงานนี้ไปในฐานะอะไรใช่ไหม วันนี้บอกไปเป็นทูตวัฒนธรรม
คือ ผมได้ฟังคุณใบเตยให้สัมภาษณ์เรื่องเกี่ยวกับฉายาที่นักข่าวบันเทิงให้สั้นเสมอหูเนี่ยเธอก็ให้สัมภาษณ์ในลักษณะที่แบบ ผมว่าทางค่ายหรือว่าทางผู้จัดการส่วนตัวเธอควรจะ มันน่าจะมีการติวอะ
ทำไมฮะน้องเขาสัมภาษณ์ว่าไง
ติว คือสัมภาษณ์ยังไงไม่แน่ใจแต่แบบ ระรื่นอะ ระรื่นชื่นใจมากเลย
กับฉายานี้
กับฉายานี้นะฮะ เนี่ยตอนเนี้ยตอนที่เธอให้สัมภาษณ์เนี่ย ก็ให้สัมภาษณ์ในลักษณะแบบ คือผมว่ามันต้องเทรนกันนะ คือดาราของบ้านเรานักร้องของบ้านเรามีปัญหาจริงๆในการให้สัมภาษณ์นะฮะ มันบางทีมันทำให้เรื่อง ที่มันไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่มันดูเป็นเรื่องใหญ่ แล้วบางทีก็ยิ่งพูดก็ยิ่งทำให้ภาพลักษณ์ของตัวคนให้สัมภาษณ์เนี่ยยิ่งแย่ นะฮะก็อย่างที่คุณธีระบอกจากนี้ไปใบเตยซึ่งอายุยังน้อยเนี่ย ก็ต้อง พูดตรงๆคือต้องสงบปากสงบคำเพราะว่าภาพลักษณ์ด้านนี้ของเราเนี่ย
ใช่
มันถ้ามันติดตอนนี้มันติดแล้วล่ะใช่ไหมฮะ
ใช่
ดูจากเนี่ยพอให้สัมภาษณ์พลาดไปว่าเป็นทูตวัฒนธรรมปุ๊บโอ้โหกระแสวิพากษ์วิจารณ์กระหึ่มเลย
อืม
มันก็เหมือนกับเป็นอย่างกระแสได้ว่า เราเนี่ย เราไม่เหมาะกับการเป็นทูตวัฒนธรรมจริงๆเลย ถ้าสมมุติว่าได้รับการแต่งตั้งเป็นทูตวัฒนธรรมจริงๆเนี่ยเราไม่เหมาะจริงๆใช่ไหม
อืม ใช่
เพราะโดนถล่มเละเลย
ใช่ฮะ
ทำไมโดนถล่มเละล่ะ ก็เพราะภาพลักษณ์เราเป็นอย่างนั้นไปแล้ว
อืม
แล้วไม่รู้สิชื่นใจหรือเปล่า นะฮะชื่นใจที่เรามีภาพลักษณ์แบบนี้หรือเปล่าหรือว่าเราควรจะชื่นใจที่เรามีเพลงดังเรามีแก้วเสียงที่ดีนะฮะหรือว่าทางค่ายเพลงไม่สนใจหรอก
อืม
ขอให้ดัง นี่แหละผมว่าทางค่ายเพลงหรือว่าทางผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยต้องประคบประหงมและต้องติวการออกสื่อไม่อย่างนั้นเนี่ยยิ่งเละ
ใช่ คือภาพลักษณ์ของคุณใบเตยตอนนี้ก็ ออกไปแนวที่
เซ็กซี่
เซ็กจนเกินไปเซ็กซี่จนเกินไปด้วยนะฮะ
เซ็กจนเกินไป
ฉะนั้นจะพูดจะทำอะไรเนี่ยถ้าผิดนิดนึงแล้วก็โอ้โหมัน
มันหนักเลย
ยิ่งเข้าตัวเลย
ใช่ สองวันนี้โอ้โหมีแต่เรื่องบันเทิงเดี๋ยวกลับมาดูเรื่องอื่นบ้างนะท่านผู้ชมครับตอนนี้เราพักกันอีกสักครู่ครับ
ครับ